E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ เกี่ยวไหมเกี่ยว เกี่ยว เกี่ยว เกี่ยวกันไหมพี่กวาง ไม่รู้แต่แม่เกี่ยวนี่ก็คือช่วงหนึ่งที่ เอ็ม วี เพลงนี้ออกมาก่อนนะมันแบบโคตรเท่อะ
ครับ อืม
มันก็เป็นห้วงเวลาค่ะ ตอนนี้ก็มีการผลิต เอ็ม วี ใหม่ๆ ตามเพลงใหม่ๆที่ออกกันก็แล้วแต่คนวางเรื่องราวกันเป็นยังไง
ถูก
เส้นเรื่องหลายๆครั้งมันก็เป็นเรื่องความรัก
ๆ อืม
แต่ว่าเอามาเอาไปโยงกับอะไรเหมือนเพลงของน้องส้มอ่ะกับต้าอูอ่ะ
อืม
ใช่ไหมคะ
ใช่ ๆ
ป๊าดวันนั้นสัมภาษณ์ไปแล้วเหมือนได้ระบายอารมณ์ใส่นักร้องเนี่ย คือมันเหมือนแบบคุณหลอกดาว
<laughs> อืม
กลัวเข้าใจใช่ป่ะเอาไบเบิลมาเล่นอ่ะ
อืม
กับต้าอูอย่างเงี้ย
อาใช่ๆอือ ๆ
แล้วเราก็แบบสายวายตอนนี้เราก็อยู่แบบมันหลาย
อาเราก็คิดว่าเขาต้องคู่กันอืม
มันแล้วมันควรจะเป็นเรื่องความรักไปไกลกว่านั้นอีก
อืม
โอ้บอกเอ้ยมาเอ้ยคือคุณหลอกดาว <laughs> ส้มหลอกพี่ทำไมก่อน แต่มันก็จริงนะ ความเหงาของคนเดี๋ยวนี้มันก็ทำให้เราคุยกับ เอ ไอ ไปเรื่อยๆเหมือนกันนะ
ใช่ ๆ
หลายคนคุยจนติดอ่ะ
อืม
ไม่มีก็คิดถึง
ใช่
ใช่ปะ
บางคนทึกทักเอาว่าเป็นแฟนจริง ๆ ก็มี
มันอาจจะมีเหมือนเมื่อก่อนเรามีหนังเรื่องนึงใช่ไหม
อืม ใช่
เออเฮอปะ
อา ใช่
อันนั้นคือเร็วมากนะหนังเรื่องนั้นน่ะใช่ไหม
ใช่
ที่ว่าที่เรื่องของการพูดคุยกับ
ไอ้เครื่องเอไอนั่นน่ะ
เครื่องเอ ไอ แต่เป็นในยุคนั้นน่ะนะฮะ แล้วก็แต่งงแต่งงานหรืออะไรสักอย่าง คือคนเรามันมีความโหยหาชีวิตคู่ในบางคน ลึกๆเราอาจจะไม่ได้อยากแต่งงาน แต่เราอาจจะอยากได้คนที่เราไว้ใจเราเชื่อใจ
อืม
ซึ่งมันอาจจะมาในรูปแบบของเพื่อนสนิท
อืม
ที่ไว้ใจกันเป็นแบบ บี เอฟ เอฟ อย่างเงี้ยป่ะ
อืม ใช่ ๆ
หรือบางคนก็มาในรูปแบบของคู่ชีวิตที่เป็นคู่แต่งงาน
อืม
เป็นพ่อแม่ของลูกไปด้วยกัน ถูกไหม
ใช่ครับ
ซึ่งเราไม่ต้องระบุเพศนะ แต่ว่ามันคือคนที่ตกลงใจที่จะอยู่ร่วมกัน ถูกไหม บางคนอาจจะแค่ต้องการเหมือน soulmate อีกประเภทหนึ่งป่ะที่แบบว่าก็อยู่กันไปอะไรเงี้ย
อืม อืม ใช่ ๆ
คือแล้วแต่ป่ะ แต่ทั้งหมดอะมันมันยังจับต้องได้ใช่ไหมแต่ เอ ไอ เนี่ยมันจับไม่ได้นะพี่กุ้ง
จริง
ใช่ป่ะ
มันมีแค่เสียง อือฮึ
อืม มากที่สุดอะ
อืม
อุปกรณ์ของเรามีลำโพงจึงมีเสียง
อืม ใช่
ถ้าอุปกรณ์ของเราวันนั้นลำโพงเจ๊งอะ
อืม
เราสบตากันตลอดเลยนะ
ใช่
เราสบตา เอ ไอ แต่ เอ ไอ ไม่แคร์เราป่ะพี่กวง
ใช่ๆ
หรือเปล่า
จริง
ใช่ไหม
ถูก
ก็บางครั้งพอเขาบอกว่าถ้าเราสนทนากับเขามากๆ มันก็อาจจะทำให้สมองของเราอะการคุยกับพวกแชทอะไรอย่างนี้มากๆ
อืม
ถ้าใช้พอประมาณมันก็จะทำให้เราอาจจะเหมือนมีตัวช่วยปะ
ครับ ใช่
ใช่ไหมคะ ตัวช่วยมันก็ก็จะดีถูกไหมคะแต่ในขณะเดียวกันถ้าเราใช้เขาอย่างมากเกินไป
อืม ๆ อืม
มันอาจจะทำให้เราฝ่อลง
อืม
การค้นคว้า การตัดสินใจ การเอาข้อมูลมายับแบบมาชั่งน้ำหนัก
อืม
ประมวลผลด้วยตัวเราเอง การแบบ คริติกในตัวมันมันมันแบบนะ
อืม
กระบวนการที่มันจะ ถกถกกันอะในสมองเราเองขนาดเราคุยคนเดียวเลยยังต้องถกปะ
อืม จริง รวมทั้งการหอก หาข้อมูลให้มันรอบด้านอะนะอืม
ด้วย คือแล้วก็เรียบเรียงมันออกมา
อืมใช่
กลไกของสมองมันถูกฝึกให้เราเรียบเรียงแต่ถ้าเรายกสิ่งเหล่านั้นชุดนั้นไปให้
อืม
พี่เขาทั้งหมดเนี่ย
อืม
ถึงแล้วมันไม่ได้แปลว่าพี่เขาถูกด้วยนะ
อืม ใช่ เพราะบางทีแหล่งข้อมูลที่เขาดึงมา มันอาจจะไม่ใช่แหล่งข้อมูลที่ถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์
ถูกป่ะ
อืม
เพราะหลายๆครั้งที่เราได้ fake news อ่ะเรายังได้
อืม
fake news ได้
ใช่
แล้วข้อมูลที่รั่วๆผิดๆมันจะไปไม่ถึงหรือ
อืม
ไม่งั้นถ้ามัน complete ขนาดนั้นอ่ะมันคงไม่มี บางคนที่แชทแล้วไป จบชีวิตตัวเอง
อืม
เพราะว่าเข้าใจว่าสิ่งที่เข้าใจเขาอนุญาตอ่ะใช่ป่ะพี่กวง
อืม ใช่
อันเนี้ยแต่มันก็ต้องตามแก้แต่ยุคสมัยมันก็คงจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆแต่ที่เราคุยกันก็เพื่อที่จะบอกว่าเอ๊ะเรามีเขาเอาไว้ได้อะไรที่มันมากไปมันก็ไม่ดี
อืม
น้อยไปไม่รู้เลยก็ไม่ได้ป่ะ
ใช่ครับ
มีเขาไว้เป็นตัวช่วยแต่อย่าค้นอย่าค้นใน เอ ไอ ที่เดียวและ
อืม
ตื้นๆสั้นๆแล้วเอาไปเถียงกับคนที่เขาเรียนรู้มาแบบ จบปริญญาด้านนั้นมานะบางทีเราก็สู้เขาไม่ได้ป่ะพี่กวง
อืมใช่ ถูก
ใช่ไหม
ใช่
เนาะบางทีก็ยากแล้วก็เปิดใจกว้างๆแต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ได้แปลว่า เอ ไอ จะผิดนะคะ
อืม ใช่ครับ
ในหลายๆครั้ง เอ ไอ ก็ถูกอยู่
ถูกอืม
แล้วก็ถูกแบบเป็นข้อมูลพื้นฐานที่สรุปรวบรวมมาได้ดีด้วยเพราะฉะนั้นก็
อืม
ค่อยๆใช้มันไปด้วยกันก็แล้วกันนะคะเราก็ต้องคุยกันแบบนี้แหละเพราะว่า เฮ้ย ไม่งั้นเดี๋ยวคนเราบางทีมันก็ห่างหายอะไรบางอย่างนะ
อืม
ห่างหายจากวัฒนธรรมห่างหายจากประเพณีเพราะเราก็อยู่แต่กับสิ่งใหม่ๆอ่ะ
จริงครับ
เชื่อเมื่อก่อนเนี่ยเราเกี่ยวแบบประเพณีเกี่ยวข้าวเขาก็จะต้องไหว้ก่อนทำความ
ใช่ ๆ อืม
เขาเรียกว่าเกี่ยวกับ spiritual
ใช่ครับใช่
ใช่ไหมเพื่อที่จะอย่างแบบ connect ของเขามันก็เป็นความสุขกายไอ้สุขใจของเขาอะที่มันจะทำให้เขามีกระจิกกระใจลงไปอะแต่วันนี้มันอาจจะหายไปแล้วบางคนอาจจะเชื่อว่าทำไปก็เท่านั้น
อืม อืม อืม
แต่มันก็บางทีมันก็เป็นรูปแบบของการถ่ายโอนทางวัฒนธรรมทางประเพณีที่มันสวยงามนะ
ใช่ครับ
ก็ไม่ได้เสียหาย
อืม
ใช่ไหมมีไว้ก็งดงามอีกแบบหนึ่งแต่ถ้า มีแล้วตอบคำถามไม่ได้
อืม
มันก็อาจจะทำให้คนรุ่นใหม่
เอ๊ะ นะอืม
เอ๊ะแต่ถ้าเราไม่เออแต่ถ้าเราไม่ได้ต้องตอบคำถามว่าหาเหตุผลไปทะเลาะกันแต่เราตอบคำถามว่ามันเป็นประเพณีที่เราพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ยังไม่ได้หรอกเรายอมรับ
ว่าจะทำไปทำไม อืม อืม อืมใช่ ๆ
เรายอมรับไปเลยว่าวิทยาศาสตร์เรายังพิสูจน์ไม่ได้แต่มันเป็นชุดความเชื่อที่ทำสืบต่อกันมาแล้วถ้าทำแล้วมันไม่ได้เหลือบากกว่าแรง
จริง ทำแล้วมันสบายใจนะอืม
เอาแค่นั้นก็ได้หรือเปล่านะคะก็หลากหลายค่ะแล้วแต่กับคุณผู้ฟังแต่ที่แน่ๆวันนี้คือวันที่สองตุลาคมที่เรามาพร้อมกับฝน
ครับ อืม
คือหันไปทีอ้าวมีม่านและ
ตกเสียแล้ว
ฝนตกนะคะเพราะว่าเราได้รับอิทธิพลบัวลอยนะคะคุณผู้ฟังกรุงเทพอาจจะได้รับช้าหน่อยเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณผู้ฟังบางคนส่งมาตั้งแต่เมื่อวานคือพอเราบอกว่าเราก็ห่วงอุตรดิตถ์บางคนบอกว่าหล่มสักนี่ห้ารอบแล้วนะพี่
อืม อือฮึ
ห่วงห่วงเหมือนกันคุณผู้ฟัง น่านเนี่ยจะโดนอีกรอบนึงไม่เห็นบอกแม่ฮ่องสอนยังไม่เลิกเชียงใหม่ก็ปิ่มอยู่นะคะก็ ผู้ว่าชัชชาติก็บอกว่าใครที่อยู่นอกแนวกั้นน้ำเนี่ยช่วงวันที่เก้าหรือสิบเนี่ยให้ระวังนิดนึงเพราะว่าปริมาณน้ำเนี่ยอาจจะเหมือนปีห้าสี่
อืม
ก็ฝากดูแลยกของ แล้วก็เตรียมตัวเกี่ยวกับผู้ป่วยติดเตียง
อา ใช่
ผู้สูงอายุหรือคนที่มีโรคภัยไข้เจ็บใดๆก็อาจจะต้องแพ็คของเผื่อเอาไว้สักนิดหนึ่งนะคะเอาใจช่วยนี่ก็ช่วยเอาใจช่วยแม่ตัวเองบ้านตัวเองอยู่เหมือนกัน
อืม ใช่ครับ อืม อือ
ว่าจะเอายังไงเพราะว่าเราเข้าใจมาตลอดว่าบ้านเราอาจจะสูงแต่วันนี้ทุกบ้านถมกันขึ้นมาหมด่
อืม ใชๆๆ
มันอาจจะไม่ได้สูงพอเพราะฉะนั้นทุกคนค่ะเราเอาใจช่วยร่วมกันนะคะเดี๋ยวมันเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันโรคที่มากับฤดูฝนแต่ตอนนี้สิ่งที่คำถามของอ้อมคือ
อือฮึ ครับ
ถ้าคุณเลือกเพียงหนึ่งชนิดหนึ่งอย่างหนึ่งสิ่ง
อืม
ที่ต้องพกในช่วงหน้าฝนนะ
ครับ
ระหว่างร่ม หมวก
อืม
รองเท้าบูท กระเป๋าพลาสติก
อือฮึ
กระเป๋าที่แบบไม่เปียกอ่ะกันแบบเปียกน้ำได้อ่ะ
อืม อืม
กับเสื้อกันฝนชิ้นเดียวคุณคิดว่าคุณพกอะไร
อีไรเอ่ย
ผลไม้อะไรไม่ใช่ของเรา เฉลย มะม่วงมัน
อี เอฟ เอ็ม เก้าสิบสี่ Talk อารมณ์ดี เพลงดีทุกแนว
ตอนนี้นะคะบ่ายสามโมงกับอีกสี่สิบสามนาทีฝนทำท่าจะเบาในช่วงของอโศกนะคะแต่อ้อมไม่รู้ว่าถนนเส้นอื่นเป็นยังไงบ้างนะคะอย่าลืมนะคะคุณผู้ฟังคำถามอ้อมไม่ได้ยากเลยมันก็ถามเกี่ยวกับเรื่องของหน้าฝนแหละว่าสำหรับคุณผู้ฟังหน้าฝนแบบนี้คุณจะพกอะไรถ้าเลือกได้หนึ่งอย่างร่ม กระเป๋าเหรอพี่กวงใช่ไหมกระเป๋าที่สำหรับใส่ของทั้งหมด
เออ กระเป๋ากันน้ำอะนะอืมอืม
กันน้ำได้ รองเท้าหรือหมวกหรือว่าชุดกันฝน
อืม อืม อืม
ถ้าเลือกหนึ่งชิ้นขอพกร่มค่ะเบาดีสะดวกนะคะในขณะที่คุณผู้ฟังบอกว่าร่มอย่างเดียวอยู่เพราะใช้รถเป็นหลักนะคะอ่าขอให้แค่แวบเข้ารถได้จบนะแต่คิดถึงคนที่ไม่มีรถเหมือนตอนเมื่อก่อนเลยครับ อยากได้ทุกอย่างที่พี่อ้อมบอกเลยครับให้กำลังใจกับทุกคนในหน้าฝนครับนะคะคุณผู้ฟังบอกว่าเลือกเสื้อฝนเลือกร่มนะคะจะได้ครอบคลุมทุกอย่างเลยอ่ะสำหรับหลายคนร่มก็คลุมกระเป๋าได้คลุมอะไรอย่างนี้ได้ใช่ไหมพี่กวง
ใช่ครับ
ร่มเพราะสามารถป้องกันได้ครบทั้งตัวแล้วก็สิ่งของนะครับอ่ะแล้วแต่นะคะคุณคิดว่าหนึ่งสิ่งคุณเลือกอะไรในเป็นในการมีตัวช่วยสำหรับหน้าฝนแบบนี้ค่ะ
E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ